โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นผู้ใดอีกมาลดเบิดน้ำมงน้ำมันบาทนี่เนาะ อืม เบิดน้ำมันบ่รู้ว่ามันมันตายบ่รู้ว่านั่นใดพี่น้องเอ้ย ถามมึงเล่าก่อน รถเป็นยังไง
รถน้ำมันเบิด
น้ำมันเบิด
แม่น
บ่แม่นมันตายบ่
บ่ได้ถือเงินมานำ
ฮะ
บ่ได้ถือเงินมานำรถน้ำมันเบิด
โอ้ยเอามันปั๊มอยู่ใช้ปั๊มมันนะ
ปั๊มข้างหลัง
ไปไปเติมไปเฮาสิเฮาสิเติมให้ เฮาสิเติมให้ไปไปเติม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าๆรถก็มาบัดนี้โอ้ ไปไปไป ไปเติมน้ำมันให้เราก่อนพี่น้องเอ้ย อืมใส่กระบาบกระเบาะ รถน้ำมันเบิดว่าซั่น รถก็หลายบัดนี้เนาะเอา น้ำมันเบิดบ่ได้ถือเงินมาอีกโอ้ยพ่อใหญ่เนาะ เอาไว้ให้เมียเก็บเบิดบ่เงินก็ได้โพดโพ เงินเติมน้ำมันก็บ่มีบาทเท่านี้ อึ๊บ กลับไปเติมน้ำมันให้เราก่อนพี่น้องเนาะ ดีจะอยู่ใกล้ปั๊มอยู่แต่ว่าเราสุกเลยไกลปั๊มมาพี่น้องเลย แล้วเราน่าจะบ่มีเงินคือเราว่าแหละ ไปพี่น้องเนาะ อึ๊บโอ้ยเดี๋ยวเขาสุกเราสุกไปปั๊มนี่แหละ เพราะมันบ่ไกลปานใด ถ้ามันไกลก็สิยกขึ้นรถบ่เตียงซะดอกพี่น้องเนาะ แต่อันนี้มันใกล้ๆนึงพอกระเทินแหละ <laughs> ที่จริงก็อยู่ใกล้ๆปั๊มนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่นะปั๊มกับตัวหน้านี่ นี่เนาะ ปั๊มเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ปั๊ม แต่เราบ่มีเงินเนาะ อ่ามันเซ็นบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่คือห้านค้าที่ฮู้จักเนาะว่าสิพอเซ็นได้แน่ โอ้ยพ่อใหญ่ มาแต่บ้านใดน่ะ
มาจะลงแง้ว
โอ้มาแต่ดงแง้วนี่ ไปไปไปฉัน <laughs> แล้วก็ถีบเอา ย่อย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  <laughs> แต่เราจะไปใช้พี่น้องเดี๋ยวจะไปถามแล้วก่อน <laughs> ว่ารถมันจะส่วนหลายแบบซี่แหละเพิ่นขี่แถว นอกๆบ้านแถวนอกบ้านนอกเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่รถ เว็บจีนแต่ก่อน บ่เตียงก็เคยใช้อยู่พี่น้องเอ้ยราคานี่ก็หมื่นกว่าบาทซื้อมือหนึ่งเลย นะแต่ว่ามันก็บ่ทนพี่น้องเอ้ยกินน้ำมันอีก แต่ว่าด้วยความบ่มีเนาะไปก็จำเป็นต้องใช้ อ่า ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใด พอได้ เวลาไปทางกกทางไกลมันก็สิย่างก็บ่ไหวเนาะ อ่านี่แล้วก็รถแล้วก็เก่าแฮงเลย น้ำมันก็เบิด ไปก็บ่ฮอดลูกฮอดเมียซ้ำบ่จักสิไปหาเมียบ่รู้ว่าแนวใด ยังไงเดี๋ยวถามเราก่อน <laughs> ยังดีแต่อยู่ใกล้ปั๊มพี่น้องเอ้ย แต่ละพอแฮง แล้วสุกมาแต่พี่บ่ตามเบิ่งสิเมื่อบ้านลงมาเงี้ยวพู้นหรือว่าจังใดก็บ่ฮู้ <coughs> นี่ก็เพิ่นขาย พวกอันน่ะ เฮ็ดแต่เก่าพี่น้องเอ้ยจิลงจิโล แต่ว่ายามมันเนาะแต่มันบ่มีมันก็บ่มี เพิ่นก็ขายไปบ่ต้องมาแต่งไปบ่ซี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วปั๊มปั๊มปั๊มพี่น้องเอ้ย อ่าปั๊มก็จักชื่อสังดอก อ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันมีน้ำมันน่ะก็พอเนาะ อืม โอเค มาพี่น้องเอ้ย เด็กปั๊มก็ถ่ายรูปเซลฟี่อยู่พุ่นน่ะ ว้ายเนาะ อืม น้ำมันลิตรจักบาทนะบ่าว
น้ำมันแค่สั่งสองพันเก้าร้อยเก้า
จัก
โอ้ สองพัน
ว่าจบเจือกว่าเฮ้ย
แปดสิบ แค่สั่ง
สิบ สองพัน เก้าร้อย
แปดสิบกีบ
แปดสิบกีบ โอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยใส่ให้แล้วนะจัก จักสองลิตร
เอาเท่าไหร่จ้ะสองลิตร
เต็มทางนี้เท่าไหร่นี่คิดว่า
มาหูด้วยกัน
ฮะ
มาหูด้วยกัน
เอ้า คนขายน้ำมันกับบ่ฮู้บาทนี่ เอาลองเบิ่งเอาเต็มทางเหนียวใส่ให้เราโดดเนาะ เอาจนมันล้นพุ่นพี่น้องเอ้ย จะมาแต่ไสก่อนนะ
มาแต่แห้ง
มาแต่แกงเฮ็ดสิเมื่อดงมะแงวจะอยู่บ้านดงมะแงวบ่
แม่น เลย
โอ้เอาหน้าเราเบิ่งด้วยดงมะแงวคือบ่เคยเห็น ชื่อหยังก็
อุตส่าห์
สื่อศาสตร์ไปไปยังมันแกงเฮ็ด
ไปหาหมู
อืมท่านมีลูกมีเมียบ่
บอก
คิดว่า คือบ่ถือเงินถือคำใช่ดอก <laughs> คิดว่าเมียบ่ให้ถือเงินนะบ่ได้เอาเงินมาจะกีบ
บ่
มันเบิดแต่มันเบิดแต่อยู่วังใดอันนั้นน้ำมัน
บ้านพักมีนาไส้
โอ้ ตู้
เจ็ดสิบพันเกี่ยว
เจ็ดสิบพัน อ๋อพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดแสนซ้ำเนาะ เอาสั่นพี่น้องเอ้ยผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ โอ
เป็นดอก้
อายุจักปีแล้วหั่นน่ะ
สิบแปด
สิบแปดปี อ่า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 เอาพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้ถือเงินมาจะกีบเลยบ่
บ่มีที่ถก
เป็นแนวไหนคือว่าบ่ติดธงติดไทยแท้
ลืม
ฮะ
ลืม
อ๋อมีอยู่แต่ว่าลืมถือ
เลย
อ๋อ สิเมื่อบ้านอะไรบ่นี่หั่นน่ะ
เลย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนจะอยู่แถวไหนบ้านหนุ่มเมืองเงี้ยว
ทางเขาวัดยาแก้ว
ทางเข้าวัด อ๋อลุ่มผู้บ่โอ้
เลย
อ่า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 พี่น้องอ่ะสิเติมน้ำมันให้ เอาไว้ติดถุงแน่ คอยเอาให้ฮู้จักคอยอยู่บ่น
รู้จักอยู่
ฮู้จัก
เคยเบิ่งอยู่
คอยชื่อหยัง
เจออ่า เอาเตียงเหรอ
<laughs> แม่นแม่นเขาชื่อว่าเตียงทอง อืมเคยเบิ่งจะได้โทรศัพท์แม่นบ่
เลย
อืมไปไปซั่นบัดนี้ไป
อ่าขอบใจหลาย
โดยโดยโดยบ่เป็นหยัง <laughs> เอ้ยพี่น้องติดแล้วเบิ่งอยู่ได้อยู่บ่หั่นน่ะ ได้อยู่ ได้ได้ใส่น้ำมันอะไรบัดนี้เนาะ โอ้ยรถก็ได้จวดเลย อ่า ไปเลยพี่น้องเอ้ยไปจ้อย คักขนาด
เจ็ดสิบพันกี่ไหม
เจ็ดสิบพันเนาะอ๋อบ่มีปีดบ่มีปลายเลยพี่น้อง เจ็ดสิบพันกีบ อ้าว ขอบใจละลายโดยโดยโดย ไปพี่น้องเลย เดินทางก่อนเฮาก็ได้ป่านนี้เนาะ ฟ้าวอยู่ไหนพี่น้องเลยเนาะแต่ว่าเห็นรถเพิ่นเบิดน้ำมัน วัยรุ่นเราก็ได้อยากให้อายกล้องเนี่ย อ่า บ่ได้ถือเงินมาแล้วอ่ะพี่น้องเลยคิดว่า อันน่ะ มีลูกมีเมียแล้วเมียบ่ให้ถือเงินใช่ดอก เออเป็นวัยรุ่นพี่น้องมาแต่บ้านแกงเฮ็ดพู้นแหละ เออแต่เบิ่งแล้วมาแต่เฮ็ดเวียกเนาะ เออแต่ว่าเราสิเอาอายๆเนี่ยจักหน่อยว่าเป็นวัยรุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากอายๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ เส้นใส่ เอาผ้ามัดหงมัดหัวข้างในน่าจะมาเฮ็ดเวียกเพอเสียบ้านแกงเฮ็ดนี่เพิ่นสิมี อ่าสวนอ้อยพี่น้องเอ้ยโรงงาน ผลิตน้ำตาลเนาะ จะมีสวนอ้อยหลายพี่น้องเอ้ยส่วนหลายเพิ่นก็ไปปลูกอ้อยไปทางหญ้าอ้อย แล้วก็ ไปตัดอ้อยยามยามตัดอ้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายามนี้นี่ คือสิบ่ได้ตัด เพราะว่า บางหม่องเพิ่นก็หาปลูกหากระปลูกแล้วก็ใหญ่คือคือตัวนี้แหละพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วตัวนี้ อ่าแต่ฝั่งนี้ยังทันได้ปลูกอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ สิมี อ่าแต่ละแปลงมันบ่คือกันพี่น้องเนาะปลูกซ่าปลูกไว พอปลูกพร้อมกันมันก็ตัดพร้อมกันแล้วก็บ่ไหวพี่น้องไอ้บ้านนี้เอาเข้า อ่าโรงงานนำบ่ทัน ต้องเฮ็ดประมาณนี้พี่น้องเนาะ อ่ เพิ่นก็ไถไถจักสิปลูกมันหรือสิปลูกอ้อยอันนี้ก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนได้บัดนี้เนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน อ่าที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่เตียงจนจบแล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณาได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้มาพบมาเจอทั้งน้อง เพิ่นพี่น้องเอ้ยน้ำมันเบิดว่าซั่นรถบ่มีน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยสังแม่น ได้เติมให้เราสัก เจ็ดสิบพัน กีบหรือว่าเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาเงินในเราห้าสิบพัน แล้วติดถุงติดไทยแล้วบ่มีเงินติดถุงว่าซั่น ก็โพดเนาะ โอ้ย่างไกลเติบได้พี่น้องเอ้ยออกมาตะปั้มกับพี่เพื่อจะฮอดบ้านหนุ่มบักเงียว อ่าแต่ขับรถมาก็ยังไกลเติบมันนี่สุกเมื่อเพื่อจะฮอด เกือบค่ำพอแล้วแล้วก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ยไปบ่เตียงขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนไปไวมาไวมื้อนี้พี่น้อง